You wanna see what that grip do? These hollows will split you. I make move, they follow. I pop out and come get you. All black and I V. Got thirty shots.
ยูฟ่า หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ เว็บการพนันที่ครบเครื่องเรื่องพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแทงบอลออนไลน์ บาคาร่าออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ ทั้งหมดรวมไว้ในที่เดียว แอดไลน์เข้าไปที่ แอท ยูฟ่าเบ็ท หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมช่องเด็กสมบูรณ์เช่นเคยนะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมสล็อตพระสังซัมจั๋งกันนะฮะนะเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะค่ายนี้เป็นค่าย พี จี นะ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะก่อนอื่นขอ bet ไปที่สามสิบนะด้วยงบประมาณ ห้าพัน บาทครับผมท่านผู้ชมอะ เฮ้ยถึง ห้าพัน ป่ะวะลืมดูลืมดูงบเขาเติมให้เท่าไหร่ก็เล่นแค่นั้นนะโอเคสำหรับใครนะครับผมที่อยากเล่นเกมดีๆแบบนี้นะผมแนะนำให้เข้าไปได้ที่ ยู เอ เอ Bet หนึ่งหกแปดแปด เอ็กซ์ ครับผม โอเคฮะพระถังซัมจั๋งครับ ชื่อเกมชื่ออะไรนะ Journey to the West เอ่อการเดินทางสู่ความมั่งคั่งอะชื่อสวยเว้ย ชื่อเท่ดีโอเค ไปครับผม ดอกนี้มา ดอกนี้มาโอเค scatter อ๋อต้องรู้ scatter เหมือนกันครับผม มาดูกันว่า free game ของไอ free spin หรือว่า bonus game ของเกมนี้จะเป็นอย่างไรฮะ โอเค มา scatter ลงสองอัน สามไม่มีโอเคโอ้ลงสองอันตลอดครับผมไม่มีลงสามเลยฮะ โอเคไปปุ๊บดอกนี้ได้มาหกสิบฮะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย scatter ลงลงดอกนี้ดอกนี้มีหรือเปล่า ขอโอเคเฮ้ยหมุนซ้ำว่ะ เฮ้ย เฮงเจียกับพระนางสำจังออกเป็นเท่าไหร่โอ้โหแล้วก็นี่คือ big win ใช่ไหม โอเคได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทแปดสิบแปด บาทครับผมเป็นรางวัล mega ฮะ ไปครับผมดอกนี้ลงมา ลงมาอีกปึ๊บ ไปอีก ได้มาสามสิบดอกนี้ได้มายี่สิบสี่ โอเค scatter ออกไปแปดบาทครับผม ปึ๊บ โอเคตอนนี้ยังเงียบอยู่นะฮะ ยังเงียบอยู่นะครับผมลงโอเคลงมาฮะลงมาเรื่อยครับผม ตัว J ได้มาเจ็ดสิบครับผมโอ้ได้เพิ่มเป็นเจ็ดสิบเป็นร้อยสี่สิบมะ ดอกนี้ หมุนมาเรื่อยครับผมหมุนมาเรื่อยๆฮะอือหือได้มายี่สิบห้าบาทครับผมแล้วดอกนี้ได้มาสี่อีกสี่สิบบาทครับผม โอเคขอเพิ่มเบ็ดไปนะ ไป ปึ๊บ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  โอเคนี่ดอกนี้ได้มายี่สิบห้าครับผม ไปครับผมปึ๊บดอกแรกดอกแรกมา ดอกแรกมา โอเคครับผมไป หมุนครับผมหมุนมาเรื่อยๆหมุนมาเรื่อยๆฮะอุ้ย อุ้ย scatter มาแล้วผมโอ้โหได้ฟรี spin อ๋อได้หมุนฟรีแปดครั้งโอเคมา นี่คือหมุนฟรีแปดครั้งของเกมนี้นะฮะ มีตัวคูณไหมเหมือนคูณเหมือนค่ายอื่นๆเปล่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรมีบวกมีบวกสอง มีแต้มพลังชีวิตด้วยอ่ะ มาอุ้ยนี่คือเพิ่มเป็น บวกสองอ๋อโอเคนี่คือบวก spin นะ โอเคครับผม ได้มาร้อยห้าสิบเนาะ อ๋อก็คือทองนี่คืออะไร ปึ๊บลงมา โอเควาย อ่าไม่มี combo เหรอ อ๋อนี่ครับผมถ้าวายมันจะ combo มาเป็นบวกสองอีกแล้วผมได้มาหก spin นะ อ่าโป้ยไก่โป้ยไก่ ปึ๊บดอกนี้ดอกนี้โอ้โห โอเคได้มาเจ็ดร้อยสี่สิบฮะ มาอ๋อถ้าเป็นวายที่แบบลงมาแท้ๆก็คือแบบ มันจะเพิ่มพลังชีวิตให้ใช่ไหม โอเคพอเข้าใจกติกาแล้วแต่ถ้าวายที่เพิ่งเกิดก็คือ ทำไม่ได้ครับผมนี่ดอกนี้ต้องเป็นแบบนี้ครับผมโอเคบวกอีกสองฮะได้มาอีกสี่ spin นะ เออได้มาอีกสองดิเป็นสี่ดิเออโอเค วายสองเมื่อกี้ปึ๊บโอ้โหแล้วรางวัลก็โตออกอีกแล้วฮะได้มา ห้าพันสองร้อย ครับเป็นรางวัลระดับซุปเปอร์ฮะ เคได้มา หกพันหกร้อย แล้วว่ะเอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยสัวเจ๋งครับผมสัวเจ๋งคนสุดท้ายนะ โอเค ดอกนี้ โอเควายโอ้โห วายยังไม่ลงมานะมีแต่วายที่เกิดขึ้นใหม่ครับผม อุ้ยขอขอดอกสุดท้ายเถอะวะ เอาโหและแบบนี้ได้มา สองพัน อีกอีก สองพันสองร้อย ผมเป็นระดับบิ๊กวินนะ มา โอเคหมุนสุดท้ายไม่ได้ส่วนเจ๋งไม่ได้บวกสองนะครับผมได้มาหกร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอเคแล้วรางวัลรวมก็ได้ไปทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโอ้โหสุดยอดฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอแค่นี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You wanna see what that grip do? These hollows will split you. I make move, they follow. I pop out and come get you. All black and I V. Got thirty shots.